สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ทะบางครับ ปวสสองแผนกวิชาช่างยนต์ครับ กลุ่มหนึ่งเลขที่สองครับผม วันนี้ผมจะพามาดูสัตว์ในสวนสัตว์สนามบินสุโขทัยครับผม มาดูกันเลยครับ นี่คือจิงโจ้แคระนะครับ จิงโจ้แคระเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในกลุ่มจิงโจ้นะครับ โดยมีน้ำหนักตัวที่ สี่จุดสอง กิโลถึง สิบสอง กิโลกรัมครับผม และมีถิ่นกำเนิดที่อาศัยอยู่ที่อินโดนีเซียและ
ปา
ปานัว
นิวกินี
นิวกินีนะครับผม อายุไข่ประมาณ
อายุเฉลี่ย
สิบ ปีนะครับผม นี่ครับ นี่คือเพลิดอกหางดำนะครับ เพลิดอกหางดำมีชีวิตร่วมกันเป็นฝูงครับตั้งแต่ห้าตัวขึ้นไปครับผม แล้วก็มี ถิ่นอาศัยอยู่ที่ทุ่งหญ้าเพรีในอเมริกาเหนือครับผม น้ำหนักครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งครับผม มีอายุ สามถึงเจ็ด ปีครับ นี่คือนี่คือเมียแคทธรรมดานะครับ เมียแคทธรรมดาถิ่นอาศัยอยู่ที่ทะเลทรายครับผม ทางตอนใต้ของแอฟริกาครับ อายุไขเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ ปีครับผม มีน้ำหนักราวครึ่งกิโลถึงสองโลครึ่งนะครับ กินพวกผลไม้กิ้งก่าแมลงและไข่นกเป็นอาหารครับผม นี่คือจิ้งจอกเฟนเนตนะครับ มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบสี่ ปีครับผม ถิ่นอาศัยอยู่ที่ทะเลทรายใน อเมริกาเหนือครับ และก็อาระเบียครับผม มีน้ำหนักราว ครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะครับผม นี่คืออีกัวน่าครับผม อีกัวน่าสีแดงครับผม มีน้ำหนักเราหนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลครับ อายุ สิบห้า ปีถึงยี่สิบ ปีครับผม มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ เม็กซิโกครับผม อเมริกากลางครับผม นี่คือเม่นหงอนแอฟริกานะครับผม มีอายุเฉลี่ย สิบถึงยี่สิบ ปีครับผม น้ำหนัก สิบสาม กิโลกรัมถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมครับ มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ ทวีปอเมริกาครับผม มีที่แอฟริกาแล้วก็อเมริกาครับผม นี่คือไก่ฟ้าสีทองนะครับ มีอายุเฉลี่ย สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็กินแต่พวกเม็ดพืชผลไม้แล้วก็หนอนเป็นอาหารครับ มีความยาว เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลและ หนึ่งกิโลครับ มีถิ่นอาศัยอยู่ที่พื้นที่ราบสูงครับผม ทางภาคตะวันตกของจีนครับ ปากีสถานและอินเดียครับผม นี่คือไก่ฟ้าริบนะครับ ไก่ฟ้าริบนี่มีอายุเฉลี่ย สิบห้า ปีครับผม มีน้ำหนัก หนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็กินเฉพาะเมล็ดพืชผลไม้แล้วก็หนอนเป็นอาหารครับผม มีถิ่นอาศัยอยู่ป่าตอนกลางและทางตะวันออกของจีนครับผม นี่คือลิงกระรอกนะครับผม ลิงกระรอกนี่มีน้ำหนักครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครับผม มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีครับ แล้วก็มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ป่าดิบชื้นในกลุ่มแม่น้ำอเมซอนทวีปอเมริกาใต้ครับผม กินพวกผลไม้ กิ้งก่า แล้วก็แมลง แล้วก็ไข่นกเป็นอาหารครับผม